ก็เมื่อกี้ที่ค้างเอาไว้อย่างที่บอกไปก็คือว่าดูแล้วก็น่าจะเป็นไปตามที่คุณทักษิณไปพูดบนเวทีเอาไว้ หลายเรื่องนะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการแจกเงินหมื่นในเฟสที่2ด้วยซึ่งเฟสที่2ตอนแรกแรกเลยเนี่ยก็เข้าใจว่าคนที่ไปลงทะเบียนแล้วไม่ใช่กลุ่มเปราะบางน่าจะได้กันทุกคน
อืม
ใช่ไหม
อืม
เพราะว่ามันจะมีรอบแรกก็คือเป็นกลุ่มเปราะบางก่อนอันนั้นได้ไปเรียบร้อยแล้วเงินหมื่นก็ใช้จ่ายอะไรกันไปเรียบร้อยนะคะแต่ทีนี้พอเฟสที่2เนี่ยคนที่เขาลงทะเบียน
อืม
เขาก็หวังว่าฉันก็น่าจะได้ในเฟสที่2นะแต่เมื่อไหร่ไม่เป็นไรก็ถือว่าก็รอได้ก็แล้วกัน
อืม อื มๆๆ
แต่พอฟังจากคุณทักษิณรอบนี้แล้วเนี่ยคนที่อายุยังไม่ถึง60รอไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อืม
<chuckles> เพราะว่าเขาน่าจะแจกคนอายุ60ก่อน แต่เป็น60ที่ไม่เปราะบางอะใช่ไหม
หนาๆหนาๆหน่อยเออ 60หนาๆ
ถูกไหม เออเพราะว่า 60เปราะบางมันก็อยู่ในกลุ่มเปราะบางแล้วไงได้ไปแล้วแปลว่ารอบเนี้ย60ไม่บาง
<chuckles> ได้ไปแล้ว อืม อืม
60กลุ่มหนานุ่ม
<chuckles>
เป็น 60กลุ่มหนานุ่มได้ไปก่อน
เออ
แต่คำถามนะอันนี้แบบสงสัยนิดหนึ่งว่า
อา
ถ้าเป็นกลุ่มหนานุ่มนะอันนี้เราเข้าใจกันเนาะคำว่าหนานุ่มนะ
อา
ทำไมต้องแยกอายุอะ
อา
ก็ในเมื่อถ้าหากว่าเขาหนานุ่มเขามีตังค์อะแล้วทำไมต้องให้เขาก่อน
อา คืออันเนี้ย ไม่มีคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลแล้ว คืออย่างที่หนึ่งตั้งคำถามว่าระหว่างคนอายุ59กับคนอายุ60ซึ่งไม่ได้มีปัญหาทางเศรษฐกิจคือไม่ได้เปราะบางนะคือเราไม่ได้พูดว่าเขามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ทุกคนที่ลงทะเบียนมีสิทธิ์ถือว่ามีสิทธิ์ตามกฎหมายแต่คำถามคือว่า
อืม
คุณเอาอะไรมาวัดอะว่าแจกคน60ขึ้น แล้วคนถ้าสมมุติ ว่าผมลงทะเบียนนะผม58เนี่ยอ้าวแล้วทำไมผมไม่ได้อะผม คนอายุแก่กว่าผม2ปีมีสิทธิ์มากกว่าผมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อื
โอเคเปราะบางเนี่ยอธิบายได้เออเขาเดือดร้อนนะเขาแย่กว่าเรานะเขาอ่อนแอกว่านะเขาอะไรเงี้ยช่วยเขาก่อนอันนี้เข้าใจได้ใช่ไหมช่วยพี่น้องเราที่ลำบากก่อนเข้าใจได้ไม่มีปัญหาเสียสละได้แต่ไอ้ประเภทแบบเกิดก่อนได้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
มๆๆๆ ใช่ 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 <chuckles> เออ
เออ
เอออันนี้งงอันนี้งง
คือมันตอบอะไรไม่ได้เลยแล้วก็
แต่นี่นะ
แล้วมันจะหมุนไหมอะพายุมันจะหมุนไหมอะ
เมื่อกี้ มัน
ขยุ้มหนึ่งอันนี้ขยุ้มหนึ่งอันนี้ขยุ้มหนึ่งมันจะหมุนเมื่อไหร่หมุนกี่โมง
มันคงไม่หมุนมั้งเพราะเมื่อกี้คุณพิชัยก็พูดเองว่าจำนวนไม่เยอะ
อา
พอจำนวนไม่เยอะเนี่ยแปลว่ามันก็คงไม่หมุน
เออ
เออแต่ก็ต้องแบบใช้วิธีการยังไงหมายความว่าเนี่ยอันนี้แบบพยายามคิดนะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเงินมันมีแค่เนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหากลุ่ม
อา
ที่ให้เพียงพอกับเงินจำนวนเท่าเนี้ยที่มีอยู่อะ
อา
เพราะถ้าไม่แจกเลยเนี่ยเฟส2จะงอแงแล้ว ใช่ไหมจะงอแงแล้วว่าอะไรวะนี่รอมาถึงขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่ได้สักทีเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆค่อยๆทยอยเจียดเอาเงินที่มีอะเจียดออกมาแล้วก็
อืม อืม อา
ค่อยๆจ่ายไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มตามความจำเป็นซึ่งเขาก็อาจจะมองว่ากลุ่มนี้อาจจะมีความจำเป็นมากกว่าคนวัยหนุ่มสาวหรือเปล่า
ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีคนเถียงว่า คนสูงอายุเนี่ยนะ60ปีขึ้นไปที่ไม่ใช่เปราะบางเนี่ยนะ1เขามีเงินบำนาญกิน2หรือบางทีมีลูกเลี้ยง ใช่ไหมมีลูกหลานเลี้ยงดูแลอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้เป็นคนรับผิดอะไรแบบคือมันก็มีข้อถกเถียงกันเยอะแยะประเด็นคือว่าทำไม1นะ มารับลูกจากที่ทักษิณพูดบนเวทีแล้วทำไมทักษิณเลือกที่จะเอาประเด็นนี้ไปพูดบนเวทีหาเสียง นะ
ค่ะ
คนก็จะวิเคราะห์ไปว่าอ๋อใช่สิเพราะว่าเขา
ค่ะ
ต้องดึงแฟนคลับเก่าๆซึ่งเป็นคนอายุเยอะ
ผู้เฒ่าผู้แก่นะ
ถูกไหม อาผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่ง
ฐานเสียง
ฐานเสียงเดิมซึ่งอยู่บ้านน่ะลูกหลานไปทำงานในเมืองอะใช่ไหม หยอดอันนี้ไปก่อน นะ
อืม
60ขึ้นทั้งนั้นแหละขึ้นมาดูเวทีปราศรัยเมื่อวานเนี่ยนะคือแต่เวลาหาเสียงเนี่ยเขาก็พูด ให้ไกลไปกว่าที่เวทีปราศรัยอยู่บ้านไม่ได้มาก็มีนะไอ้เวทีปราศรัยน่ะส่วนน้อยนะ มันจะได้เป็นกระแส โอ๊ยเดี๋ยวบักแม้วจะจ่ายเงินแล้ว10,000โอ้ ผู้เฒ่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะว่ากันไปก็จะกลายเป็นกระแส
อืมๆเลือกเพื่อไทยดีกว่าอย่างงี้ใช่ไหม
เออนั่นน่ะ เอามาหาเสียงทางการเมืองถูกไหมคือมันไม่มีหลัก
เออ อืม
คิดในการอธิบายอะไรที่พอจะฟังได้เลยนะว่าทำไมถึงต้องจ่ายคนอายุ60ขึ้นไปก่อน
ใช่
อืม ใช่ไหมหรืออะไรให้ลุงแก่ให้ลุงก่อนลุงแก่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อืม <laughs> ไม่สิ
ไม่ใช่
<chuckles> คนวัยหนุ่มสาวก็บอกว่าฉันก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกัน
ใช่ๆลูกผมตั้งหลายคน
ไม่ว่าจะคนวัยไหนก็มีความจำเป็นต้องใช้
ลูก 3 เมีย 4
เออ
<chuckles>
ทำไมต้อง stun พี่ก๊อง stun เหมือนกับว่าอุ๊ยเราหลุดพูดอะไรไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ
ฮะ
<laughs> แหมเขารู้ว่าเราพูดเล่นแหม
<laughs>
แล้วที่สำคัญนะผมก็เชื่อว่า
<laughs> แหม
คนอย่างคุณพิชัยเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าให้คิดเองเนี่ยเขาไม่เอาไอ้เรื่องแบบนี้หรอก คุณพิชัยเป็นอดีตผู้บริหารองค์กรธุรกิจใหญ่ๆจะมาคิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง แต่ว่าพอมาเป็นการเมืองเนี่ยทักษิณพูดอายุ60เดี๋ยวแจกอายุ60ก่อนแล้วคุณพิชัยบอกเฮ้ยไม่เอาหรอก
อืม
ได้เหรอ
อืม อืม
คุณกล้าขัดเหรอ ถูกไหม
อืม อืม
เออ
ใช่ นะเดี๋ยวคุณคอยดูว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะจะมีกี่เรื่องเพราะอย่างตอนช่วงต้นรายการก็เกริ่นให้ฟังไปแล้วเรื่องค่าแรงนะเขาจะขึ้นไป700เงินเดือนจาก15,000ปริญญาตรีใช่ไหมจะขึ้นไป 20,000
เฮ้ย อืม อืม อา อา
แล้วก็พูดถึงเรื่องผ่อนบ้านด้วยจะมีแพ็กเกจผ่อนบ้านแบบเดือนละ4,000อะไรอย่างเงี้ย
อา
เออแล้วก็พูดถึงเรื่องของรถไฟความเร็วสูงจากจีนแล้วก็จะมาผ่านอุดรให้คนอุดรเตรียมตัวไว้เลยนะ
อา อา
เดี๋ยวมันจะมีแน่นอนคือเหมือนกับว่า พูดประหนึ่งว่าตนเองอะเป็นคนที่อยู่ในรัฐบาล
อาๆ
แล้วก็รู้หมดว่าแผนการอะไรมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างแล้วก็ถือโอกาสบนเวทีเนี้ย
อา
ในการมาหาเสียง แล้วก็พูดว่านโยบายของรัฐบาลจะมีอะไรบ้างทั้งๆที่จริงๆแล้วตนเอง
อืม
พูดอยู่ตลอดว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลเกี่ยวข้องคือเป็นพ่อของนายกเท่านั้น
อืม อืม อืม
นะคะ
อา นั่นน่ะหรืออย่างไอ้เรื่องแบบนี้เหมือนกันนะคือที่ผ่านมาเนี่ย นักการเมืองหรือคนที่ใกล้ชิดนักการเมืองก็จะได้ประโยชน์จากไอ้ข้อมูลแบบนี้แหละนะเฮ้ยเดี๋ยวรถไฟจะไปทางนี้ไปซื้อที่ดักไว้ นะ ชาวบ้านเนี่ยโอ้โฮทำนามาก็ขายข้าวไม่ได้ราคาอยู่ๆมีคนมาซื้อที่โอ้ไร่เป็นแสน ตัวเองไม่รู้มันจะมีโครงการอะไรขายสิใช่ไหมหลายคนรวยจากแบบ โอ้โฮหน้ามือเป็นหลังมือเป็นเสี่ยภายในไม่กี่ ปีเนี่ยด้วยการรู้ไอ้ข้อมูลแบบเนี้ยก็คนในแวดวงนักการเมืองนั่นแหละ นะครับ
ค่ะ
ก็ ถอนหายใจกันต่อไปนะพี่น้องประชาชน นะทำมาหากินกันไปแล้วเสียภาษีกันไปนะครับนักการเมืองเขาว่ากันนะเออนะ
ค่ะ ค่ะ